รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าเขาสิฮักเที่ยวเก่งปานใดก็ฮัก มักม่วนปานใดก็ฮัก กินเหล้าเลาะซุมื้อก็ฮัก
ใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา วอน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 
สวัสดีครับ ผม Mr.Pk นะครับ ก่อนที่ท่านจะเข้าชมวิดีโอนะครับ ช่องของเรานะครับ ขอนำเสนอรายการทั้งหมดนะครับ พร้อมเวลาออกอากาศนะครับ ให้ท่านทราบพอสังเกตดังนี้นะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่ 5 รายการนะครับ ดังภาพเลยนะครับ ครับเหตุผลที่จะทำขึ้นเพื่อนะครับ ให้ท่านที่ติดตามรับชมช่องของผมอยู่นะครับ จะได้ไม่สับสนนะเวลาดูวิดีโอนะครับในแต่ละคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูแล้วถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดให้กำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ ต่อไปไปดูวิดีโอกันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ที่ได้รับชมอยู่ณตอนนี้ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Pk House Studio นะครับ กับผม Mr. Pk ในรายการ Mr. Pk Review นะครับ ครับทุกๆวันศุกร์นะครับ เวลา 18:30 น.นะครับ ผมก็จะมี สินค้านะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มารีวิวให้ท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำเลยครับ แน่นอนครับอาทิตย์นี้นะครับ ผมก็มีสินค้ามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกเช่นเคยนะครับ จะเป็นสินค้าตัวไหน ไปดูกันเลยครับ let's go ถ้าสินค้าตัวไหนที่ผมใช้แล้วดีนะครับ ผมก็จะมารีวิวให้ทุกท่านผู้ชมดูแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ดีเนี่ยผมจะไม่มาพูดให้มันเสียเวลานะครับ ก่อนที่ท่านจะเข้าชมวิดีโอนะครับ ผมขอฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วเลือกทั้งหมดนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของผมแล้วนะครับ ครับศุกร์นี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มารีวิวลำโพงตัวใหม่ที่ผมได้ทำการสั่งซื้อจาก Lazada มาก็คือ EP ที่แล้วนะครับ ผมได้พาทุกท่านนะครับ มาฟังเครื่องเสียงจาก ตัวที่ผมได้ทำการติดตั้งไว้นะครับมูลค่า 500 บาทนะครับ ที่ผมเคยบอกเลยว่า ตอนนี้นะครับผมติดตั้งลำโพง 6.5 เสียงกลางไว้นะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ทดสอบฟังเสียงเพลงอะไรทุกอย่างมาแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกท่านผู้ชมไปว่าผมจะทำการสั่งซื้อนะครับลำโพงซับวูเฟอร์ 6.5 นะครับ มาเปลี่ยนแล้วก็วันนี้ผมก็ได้ทำการสั่งซื้อมาเรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือตัวDCON นะครับ DC 615 นะครับ หรือว่าถ้าพูดถึงในนามของ DCS 615B นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวที่บอกได้เลยว่าเป็นลำโพงซับวูเฟอร์ที่หลาย ๆ ท่านนะครับนำไปใช้แต่ว่าเป็นลำโพงซับวูเฟอร์แบบ 6.5 นิ้วนะครับ มีไว้อยู่ที่เป็นไว้เดี่ยวนะครับขนาด 1.3 นะครับ แล้วก็มีกำลังวัตต์อยู่ที่ 120 วัตต์นะครับ แล้วก็สามารถอัดได้ถึง 90 เดซิเบลนะครับ นี่ก็คือตัว DCON DC-S615B นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าหลังจากที่เราทำการแกะแล้วก็เปลี่ยนนะครับเป็นยังไง อ่ะโอเคนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะเอาลำโพงตัวเก่าออกนะครับ แล้วเอาลำโพงตัวใหม่ตัวนี้เข้าไป แล้วลองทดสอบฟังเสียงดูว่าเสียงเบสที่เราได้นะครับ จะได้ขนาดไหนนะครับ ผมได้เคยติดตั้งไปก็คือตัวนี้เป็นลำโพง 6.5 เสียงกลางนะครับ ก็ไม่ได้มีเสียง mid นะครับ ก็คือเสียง mid low นะครับ แต่ว่ามันเป็นเสียง mid แต่เป็นออกเป็นเสียงกลางกลางแหลมนะครับ แต่ทีนี้นะครับเราได้ทำการสั่งซื้อ ตัว ลำโพงซับวูเฟอร์นะครับ DC-S651B นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับ ของค่าย DCON นะครับ มาทดสอบดูว่าเราจะเป็นเสียงยังไงนะครับ
TF 卡模式。
ใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลม วอยวอย ใจล่องลอยวาเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเดคิดฮอดผู้บ่าวจากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบุญสวงเฮือมองเก่า มองสองเฮานัดกันมันมา คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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 
เราได้ทำการเปลี่ยนลำโพงตัวนี้มาใส่แล้วรู้สึกว่า กำลังวัตต์ของเราไม่พอนะครับ เพราะว่าเครื่องของเราใช้กำลังวัตต์แค่ 10 วัตต์นะครับ แต่ตัวนี้มัน 120 วัตต์นะครับ มันสำหรับต้องใช้กับขยายใหญ่ แต่ว่าเสียงเบสที่ได้ ก็ถือว่าถ้าเอาไปใส่ตู้ดีๆ เสียงก็น่าจะเพราะนะครับ ก็เสียงที่ได้ก็ไม่ค่อยน่าพึงพอใจเท่าไหร่ ไม่สู้ตัวเดิมที่ผมเคยติดตั้งมานะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการนำลำโพงนะครับ ตัว DCON ตัวนี้นะครับ DCON DC-S651B 615B นะครับ มาทดสอบกับตัวเครื่องเสียงที่เราได้ทำการติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ บอกได้เลยว่า ลำโพงนะครับ เสียงดีนะครับ แต่กำลังขับจากเครื่องเสียงผมไม่ได้นะครับ เพราะว่ากำลังขับจากเครื่องเสียงหรือว่าตัว Amplifier หรือว่าตัว Hi-Fi Bass Power Amp ตัวนี้นะครับ มันกำลังวัตต์น้อยเกินไปก็เลยขับตัวนี้ไม่ได้ มันก็เลยเสียงออกมา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่นะครับมันสามารถขับลำโพงเสียงกลางได้นะครับ แต่เสียงเบสขับไม่ได้นะครับ เพราะว่า กำลังแอมนะครับในกำลังในการขับ เสียงเบสหรือว่าเสียงทุ้มเสียงต่ำๆนะครับ ไม่ได้นะครับ ก็เลยถือว่า ไม่ตอบโจทย์นะครับ ก็เลยตอบนะครับนี่ก็คือลำโพงตัว DC นะครับ Subwoofer DC S615B นะครับ ก็ขอนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูเพียงไว้เท่านี้นะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถตอบโจทย์กับตัว เครื่องเสียงผมได้ผมก็เลยถอดออกนะครับก็ครับสำหรับท่านไหนที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ หรือว่าท่านไหนที่มีความคิด หรือว่ามีอะไรที่จะแนะนำผมก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้วิดีโอได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่ช่าง แล้วก็เป็นคนอีกคนหนึ่งที่ชอบซื้อของมารีวิวนะครับ ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องนี้โดยตรง ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะให้ผมรีวิวเรื่องอะไร หรือว่าอยากจะมี คอมเมนต์หรือว่าแนะนำผมเรื่องพวกนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ในใต้วิดีโอนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผม Mr.Pk พิทยากินทมจาก Pk House Studio นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้านะครับ วันศุกร์หน้านะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของสินค้าอื่นๆ หรือว่าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ ICT หรือชีวิตประจำวันนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้น คอยติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บายประกอบขึ้นทีนี้
ถ้าเขาสิฮักเที่ยวเก่งปานใดก็ฮัก มักม่วนปานใดก็ฮัก กินเหล้าเลาะสู่ก็ฮัก
ยังไงบ้างครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับที่ผมได้พาทุกท่านนะครับ มารีวิวนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า ICT นะครับสินค้าในชีวิตประจำวันหรือชีวิตต่างหรือสินค้าต่างๆนะครับ ส่วนมากนะครับสินค้าที่ผมได้มานะครับ ก็จะเป็นสินค้าที่ผมสั่งซื้อผ่านออนไลน์นะครับ สั่งซื้อมาเพื่อจะนำมาใช้ประโยชน์นะครับ เมื่อใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับ ผมก็นำมาบอกต่อให้ท่านผู้ชมที่รู้เหมือนกับที่ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวในวันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ติ๊งๆนะครับ ด้านล่างนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมได้นำมาฝาก แล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอยู่เป็นประจำเลย นะครับ ครับสำหรับวันศุกร์นี้นะครับ ผม Mr.Pk พิทยากิจนันทมจาก Pk House Studio นะครับ กับรายการ Mr.Pk รัวิว นะครับ ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ศุกร์หน้านะครับศุกร์หน้านะครับ อาจจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ ICT หรือว่าชีวิตประจำวันนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับศุกร์นี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรณทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.